สวัสดีค่ะ FC มันนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีเด็กน้อยมาบอก5858ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้น้าหนุ่ยฝันว่าได้ไปหาเห็ดหาปลา แล้วก็ผีเด็กน้อยกระโดดขึ้นรถขย่มรถค่ะท่านผู้ชมขย่มรถแล้วก็ฮ้องบอกเลขน้าหนุ่ยฮ้องบอกเลขสองโตเม็ดเดียว จะเป็นเลขตัวใดนะคะเนาะก็ไปรับชมกับน้าหนุ่ยพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะน้าหนุ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้าหนุ่ยสวัสดี
YouTube ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาพูดให้ FC ฟังหน่อย
งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะ
นะหน่อย งวดที่ผ่านมานี่นี่นี่เป็นทะเบียนรถครับ
ครับ8558เด็กน้อย
ครับ
ผีเด็กน้อยมาบอก
แต่สามตัวก็เคยถูกมาแล้วกับทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ครับผม เอางวดนี้ล่ะครับสดสดร้อนๆนี่งวดนี้เนี่ย
วันนี้ก็ฝันนี่แหละครับ
ครับฝันยังไงครับ
ฝันว่าไปหาดอกไม้ไปหาเห็ดนะครับ
ไปหาหน่อไม้หาเห็ด
ไปที่เดิมนะครับ
ครับผม
ไปที่เดิม ไปที่เดิมก็ไปหาปลาด้วย ก็เตรียมฉบวกเตรียมแหไปหว่านปลาด้วย
ครับ
เอารถไปครับ เอารถไปเอารถคันขาวนะครับเอารถคันขาวไป
ครับผม
คันขาวเนาะน้าหนุ่ยเนาะคันเดิมเหมือนเนาะ
ครับเอารถคัน ครับรถคันเดิมไป
ครับ
ก็ไปหว่านทีนี้เอาแหไปด้วย แหไปหว่านปลาด้วย
ครับผม
ก็ไปตรงที่ผีเด็กน้อยนะครับเขาว่าปลาหลาย ตรงนั้นมีบ่อมีแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำติดป่า มีแม่น้ำติดป่าเขาว่าปลาหลาย
ครับ
ก็เลยเตรียมเอาแหไปด้วย
ครับ
ก็ไป หว่านแหเล่น ไปหว่านแหเล่น ไปหว่านปลา ก็ได้ปลามาครึ่งคุครับ
ครึ่งคุ
ครับผมได้ปลามาครึ่งคุ
โอ้ได้มาแบบเยอะเลย
ครับ ก็หว่านไปหว่านมา ทีนี้ก็ตอนคืนนะครับ ช่วง2-3 ทุ่มนะครับ
ครับ
2-3 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถรถก็จอดอยู่ข้างบนเนาะ เราก็หว่านปลาอยู่เนาะบอกว่าผู้ใดมาอยู่บนรถอีกเนาะ
ครับ
ก็เลยเชงเง้อมาดู ก็เห็นพวกผีเด็กน้อยนะครับ
ผีเด็กน้อย
ผี ครับผีเด็กน้อยสามคนสี่คนนะครับเต็มรถกระบะ
ครับ
กระโดดคุ้ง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 อยู่หลังรถนะครับ
ขยมรถ
ครับก็ขย่มรถอยู่หลังรถขย่มอยู่นั่นแหละคุ้งคุ้งเสียงคุยกัน จ้าละวันนะครับ เราก็ไม่ได้ซื้อขนมมันด้วยเนาะเราก็ไปมองเราก็เดินขึ้นมาดู เดินขึ้นมาดูผีเด็กน้อย บอกอ้าวสนุกกันจังเนาะ <laughs> ผีน้อยก็หัวเราะชอบใจ ทีนี้เราก็ไป ไปหว่านปลาเสร็จ เราก็ขึ้นเตรียมเก็บปลา แล้วก็มาหาพี่ลูกน้อย วันนี้มีเลขไหมมาก็ถามนะครับ วันนี้มีเลขบอกเลขให้ไหม มันก็บอก อีกคนหนึ่งไว้หัวจุกนะครับ
ครับ
ไว้หัวจุกเลยนะ
อืม
เหมือนแบบกุมารเลยนะครับ
เหมือนกุมารทองเลย
แบบเหมือนแบบกุมารนะไว้หัวจุกเดินมา มานี่นะหนุ่ยนะหนุ่ยเดี๋ยวบอกเลขให้ บอกเลขให้ มันก็บอกเลขให้สองตัวแต่งวดนี้ไม่มีสามตัว
ครับ
มันบอกเลขให้สองตัว3553
3553
ใช่
อืม
3553ครับมันเลขหางเดียวครับ
ครับผม ครับ
มันก็บอก3553บอกไป เอาไปแทงงวดนี้นะหนุ่ยบอกถ้าเกิดถูกก็อย่าลืมซื้อขนมมาให้นะมันก็บอกเนี่ย
ครับ
อย่าลืมซื้อขนมมาให้ ว่าแล้วมันก็ผ่านวิ่งกลับ เข้าไปในป่านะครับ
ครับ
สงสัยบ้านอยู่ในป่า ตรง จะว่าจะเดินไปดูนะครับ มันมีในป่านะมันมีศาลมีอะไรไหมนะ ว่าจะเดินไปดูข้างในป่านะครับ
ครับ
เผื่อมันมีศาลมีอะไรเราก็จะไปทำบุญทำทาน
ผีออกจากโพน
น้าหนุ่ยได้ไปดูไหมหรือว่ายัง
เอ้ยยังไม่ทันเดินไปดูนะแต่มันวิ่งเข้าป่าไปนะครับ
อ๋อ ครับ
วิ่งเข้าป่าไปมันก็นู่นไปอยู่ด้วย สงสัยมันจะมีศาลมีอะไรเดี๋ยววันหลังจะเข้าไปดูครับ
ครับ
วันหลังจะเข้าไปดูอยู่ แต่งวดนี้ยังไม่ทันเข้าไปดูเพราะเมื่อยแล้ว หวานปลาก็เมื่อยครับ
เหนื่อย ครับ
ได้ปลามาครึ่งคุ
ได้ปลาครึ่งคุ
ได้ปลามาครึ่งคุแล้ว
ครับ
พอบอกเลขให้มันก็วิ่งเข้าไปในป่าเลย3 คน 4 คน วิ่งเข้าไปในป่าเลย
โอ้
แล้วก็หันกลับรถได้แล้วเราก็กลับกัน เหมือนกันเราก็ไม่ได้เข้าไปดูในป่า
บอกเลขตัวไหนครับน้าหน่วยผีเด็กน้อยบอกตัวไหน
3553ครับ
3553
ใช่ หลักเดียวนะครับ
35หรือ53
35 35ด้วยแต่ละหน่วยก็บอกขับเล่นกลับกันด้วยนะ
โอ้ ผีเด็กน้อยบอก35
ใช่ใช่
แต่น้าหน่วยให้กลับกันด้วย53ด้วย
ใช่ใช่เพราะมันเลขหางเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เลขหางเดียวได้สองตัว
35ครับ FC
ครับ แทงบนแทงล่างด้วยก็เล่นเล่นเอา
อืม ตัดเล่นเอาเนาะ
ครับ
3553แล้วก็ เป็นคลิปแรกที่ทีมงานมาติดตามกับเลขน้าหน่วยผีผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเจ้าที่เดินออกจากโพนนี้มาหาไหม
ก็ยังช่วงนี้ยังไม่มาหาเลย
ยังไม่มาหาเนาะมาแต่
ใช่ยังแต่รู้มากจะมาช่วงนู่นใกล้ๆหวยออกนะครับ
ครับแล้วที่ผีผู้เฒ่าหัวงอกเดินออกจากโพนนี้มาบอกตัวไหนครับ
732กับสามตัว
732
ใช่ครับ
อืม
732
732เนาะ
ครับ
ครับเลขมักน้าหน่วย
เลขมันเลขมากก็52ใกล้เคียงกับ53อีก
52 ใกล้เคียงกัน
ไม่
เขียนลงใส่กันนะ
ครับผมใกล้เคียงกันนี่
อืม
ก็แทงด้วย
อ่ะ
เขียนลงใส่กันนะ FC
52 53 นั่นแหละ
ครับ
เป็นเลขผีผู้เฒ่าบอกสามตัว
ครับ ผิวเท่าสามตัวสามตัว
นี่เขียนใส่ตรงนี้ทองมีสามดาว เขียน35ตรงนี้เลยเอาปากกามาหน่อยครับ เดี๋ยวเขียนให้นะครับ
สามตัวสองตัวใส่เป็นรูปนะพวกนี้
ครับ ทะเบียนรถของน้าหน่อยก็คือ3852
ครับผม 3852
ก็ตรงกันถ้าตัดเล่น
ครับ
นะครับ
ครับ52 53
ทะเบียนรถ3852ครับ3852ครับ
ครับ
นะครับ
ก็วนเวียนวนเวียนกันอยู่ข้างในนี่แหละ
เอา เดี๋ยว
ครับ
จะจดให้ FC เพิ่มเติมตัวเลข35นะครับ
732 35แล้วก็เลขมัก52
35ครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับ FC กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเล่าทุ่งครับเอาไปสิถามหยังบ่าวแต้มพารวยจ้าปอดทองมีสามดาว
ผีเด็กน้อย
แล้วเลขอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้ครับไม่เยอะสามตัวบนสองตัวล่างเลขมัก52เนาะนาหน่ยครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิงเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งกับนาหน่ยสระบุรีฝันแม่นของเฮาครับ เบิงเพื่อเป็นแนวทางครับเนาะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมครับนาหน่ย
จะไม่มีครับเดี๋ยวใกล้ๆหวยออกใกล้ๆเลขออกเลยครับ
ครับใกล้เลขออกก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
ใกล้เลขออกจะบอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้าหน่อย
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำให้รวยนะครับให้
ขอบคุณครับ
ให้
ร่ำให้รวย
ค่ะ
ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยมีโชคใหญ่
ครับมีเงินมีเงินกันหมดทุกคนครับมี
ครับ
ค่ะ
โชคห
ครับผม
สาธุ
สาธุสาธุ
มาน
สาธุ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีเด็กน้อยมาบอก5858งวดนี้มาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มากระโดดขึ้นรถขย่มรถแล้วก็ฮ้องบอกเลข3535เลขมักน้าหนุ่ยนั่นก็คือ52ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีผู้เฒ่าย่างออกจากโพ้นเอาผ้าเอาทองมาให้บอกเลข732 732ประจำงวดวันที่1ตุลาคม68ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหน่ยค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่ค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ